ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อตอนว่าค้นหาสิ่งต่างๆ หลินเฟิงรู้สึกได้ถึงความโกรธของมังกรดำ แต่เขาไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก ที่นี่มีมังกร เสียงเย็นชาของมังกรดำได้กล่าวขึ้น มังกรอยู่ตรงไหน หลินเฟิงไม่เข้าใจ ใครบางคนกำลังพ่นน้ำอยู่ มังกรดำได้กล่าวออกไป ตามคำให้การของมังกรดำ ทันใดนั้น หลินเฟิงก็เห็นว่ามีบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยดอกบัวอยู่ทางขวา ข้างดอกบัวเหล่านั้นมีก๊อกน้ำที่ยังคงฉีดน้ำอยู่ พวกเขาเคยเห็นหัวมังกรมานานแล้ว แต่ในตอนนั้นพวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่รูปแกะสลักหิน ตอนนี้เมื่อได้ฟังคำพูดของมังกรดำ หลินเฟิงก็นึกถึงอดีตอย่างรอบคอบ และทันใดนั้นเขาก็พบว่ามันเป็นหัวมังกรที่ไม่ธรรมดา ประติมากรรมนั้นไม่ใช่การแกะสลักหิน แต่เป็นหัวมังกรที่แท้จริง แต่หัวมังกรไม่มีลำตัว มีเพียงก๊อกน้ำด้านบนที่เป็นฝักบัวคอยพ่นน้ำลงมา สวรรค์ให้กันเป็นคนฆ่ามังกรตัวจริง และเอาหัวของมันมาแกะสลักหิน อย่าว่าแต่มังกรดำเลย แม้แต่หลินเฟิงก็ยังโกรธเมื่อเขาเห็นฉากนี้ ชาวเผ่ามังกรมีจำนวนน้อย และการขยายพันธุ์ของพวกมันก็เป็นเรื่องยากและเกือบจะสูญพันธุ์ แต่ใครบางคนกลับอยากเอาหัวของมังกรตัวจริงมาทำเป็นหินแกะสลักและวางไว้ในบ่อน้ำเพื่อชมวิวพวกมัน นี่มันช่างบ้าชัดๆ ไม่น่าแปลกใจที่มังกรดำจะรู้สึกโกรธมาก ในฐานะสมาชิกเผ่ามังกรแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะระงับความโกรธในใจของเขา มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตระกูลหลงโหดร้ายเกินไป หลินเฟิงถอนหายใจออกมา มังกรดำได้กล่าวต่อ นี่เป็นเหตุผลที่ตระกูลหลงสามารถติดอันดับหนึ่งในสิบตระกูลแรกได้ พวกเขาล่าและฆ่าชาวเผ่ามังกร สืบสายเลือดมังกร เพื่อให้เหล่าลูกศิษย์ของตระกูลนั้นมีพรสวรรค์ที่ดี ตระกูลหลงนั้นทรงพลังอย่างมาก หลังจากได้รับสายเลือดมังกรแล้ว เหล่าลูกศิษย์นั้นก็จะมีระดับความสามารถที่สูงขึ้น และมีพลังที่น่ากลัวมากขึ้น และใช้พละกำลังที่เหนือกว่าตัวเอง ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวในตระกูลอันดับแรก มังกรดำได้กล่าวอธิบายออกไป หลังจากได้ยินสิ่งเหล่านี้ หลินเฟิงก็เข้าใจว่าทำไมมังกรดำจึงได้เกียรติชังตระกูลหลงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ชายลึกลับในชุดสีดำที่ต่อสู้กับเราในครั้งก่อน ก็น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับตระกูลหลงด้วย มังกรดำได้กล่าวออกไป เมื่อได้ยินเช่นนั้น หลินเฟิงก็กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงของตระกูลหลงนั้นลึกลับเกินกว่าที่พวกเราจะคาดคิดเอาไว้ เราต้องระมัดระวัง นายท่านสัญญากับข้า ถ้าพวกเรามีโอกาส ท่านจะทำให้ตระกูลหลงนั้นถึงจุดจบ มังกรดำได้กล่าวออกไปด้วยเสียงอันเย็นเยือก ได้ หลินเฟิงได้กล่าวสัญญา ในไม่ช้า พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป และยิ่งเข้าไปในนั้นมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งพบความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลหลง และมีคนจำนวนมากเดินลาดตระเวนไปมารอบๆ ในบางครั้งก็จะมีสองหรือสามคนมาตรวจสอบ เห็นได้ชัดว่ามันแตกต่างจากภายนอกโดยสิ้นเชิง มันดูเหมือนกับว่าจะมีความลับอะไรบางอย่าง เฮ้ ตูกัง ทำไมนายสองคนถึงไม่หยุดอยู่ที่นี่ก่อน มันอันตรายเกินไป พวกเรามีจำนวนมากเกินไป และยิ่งหาตัวได้ง่าย หลินเฟิงมองเข้าไปข้างในที่มีการตรวจสอบเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เขาจึงได้พูดกับตูกังและป่าเต๋า พวกเขาพยักหน้าเข้าใจ ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นสามารถถูกตรวจจับได้ง่ายภายในสถานที่แห่งนี้ มันไม่ใช่ว่าตูกังและป่าเต๋าสองคนจะยอมกลับไปแบบเงียบๆ มีเพียงหลินเฟิงและเสี่ยหยางสองคนเท่านั้นที่เดินหน้าต่อไป วันนี้เป็นวันที่ผู้นำหนุ่มแห่งตระกูลหลง หลงอ้าวเทียนจะแต่งงาน หลายคนได้ออกไปข้างหน้าเพื่อช่วยงาน แต่มีคนอยู่ด้านหลังน้อยกว่า นอกจากนี้ยังมีคนมากขึ้นในเวลาทั่วไป ด้วยความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง และหลินเฟิงก็แอบเข้าไปในลานขนาดใหญ่ พวกเขาพบว่ามีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ของมังกร เช่นกระดูกงูใหญ่ เกล็ดมังกร และสิ่งอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ถูกทำให้กลายเป็นข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมด และสิ่งที่ไร้ประโยชน์ถูกทำให้กลายเป็นสิ่งของที่น่าชื่นชม และสิ่งต่างๆ เช่นเขามังกร หรือว่าลูกประคำมังกร ก็ถูกทำให้เป็นเครื่องมือวิญญาณ หรือว่าอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังหลายอย่าง ตราบเท่าที่บางสิ่งในนี้เป็นอาวุธวิญญาณที่สร้างขึ้นมาจากเผ่าพันธุ์มังกร พวกเขาจะแสดงตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ ในตอนนี้หลินเฟิงได้มองออกไปยังสิ่งของเหล่านั้น และเอาสิ่งของทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มังกร ใส่ลงไปในแหวนมิติ โดยไม่พูดพร่ำอะไรสักคำ สิ่งของเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งของที่ดี หากว่านำมันออกไปขาย มันจะจัดว่าเป็นหินวิญญาณจำนวนมาก หลังจากตรวจสอบสถานที่แห่งนี้ หลินเฟิงและเสี่ยวหยางทั้งสองคนก็ได้จากไป และหลังจากนั้นไม่นาน หลินเฟิงและเสี่ยวหยางก็มายังอีกที่หนึ่ง มีแผ่นโลหะที่มีตัวอักษรขนาดใหญ่อยู่หลายตัว พวกเขาถูกห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต หลินเฟิงอยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งนี้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงสามารถสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นที่อยู่ในที่แห่งนี้ พร้อมกับวิญญาณที่ทรงพลังหลายรอบ ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับระดับ เอส เอส หลินเฟิงลังเลที่จะเข้าไป ดินแดนของตระกูลหลงเป็นอย่างไรบ้าง หลินเฟิงกล่าวออกไปอย่างสงสัย ในเวลานี้มังกรดำก็ได้พุ่งออกมาจากระหว่างคิ้วของหลินเฟิงโดยอัตโนมัติ และกลายเป็นร่างเงาของงูที่พันอยู่รอบคอของหลินเฟิง เกิดอะไรขึ้น เมื่อหลินเฟิงเห็นมังกรดำปรากฏตัวออกมา เขาจึงได้ร้องถามออกไป มังกรดำหลับตาลง และดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง นายท่าน ข้ารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังเรียกหาข้าอยู่ตรงหน้า และข้าก็รู้สึกว่าน่าจะมีมังกรตัวจริงอยู่ตรงหน้าด้วย มังกรดำได้กล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น นั่น นายกล่าวถึงมังกรตัวจริงงั้นหรือ หลินเฟิงรู้สึกประหลาดใจ มังกรดำรู้สึกตัวอีกครั้งและพูดว่า ใช่ ข้าสามารถรับลมหายใจของมังกรที่แท้จริงเหล่านั้นได้ และดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วย เดิมทีหลินเฟิงเข้ามาที่นี่และวางแผนที่จะกลับออกไป เพราะภารกิจของเขาในวันนี้คือการปล้นตัวมู่ชินชิน เมื่องานแต่งของหลงอ้าวเทียนเริ่มต้นขึ้น แต่ในเวลานี้เมื่อได้ยินคำพูดของมังกรดำ หลินเฟิงก็รู้สึกหวั่นไหว และต้องการจะเข้าไปดู หากมีมังกรตัวจริงติดอยู่ในที่แห่งนั้น หลินเฟิงควรจะช่วยเหลือพวกมัน หรือว่าปล่อยพวกมัน เพื่อเพิ่มความโกลาหลในงานของตระกูลหลง หลินเฟิงมองดูเวลา ซึ่งยังพอมีเวลาก่อนที่งานแต่งงานจะเริ่มต้นขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปดูข้างใน ถ้ามีอะไรผิดปกติ พวกเราก็รีบออกมา หลินเฟิงได้กล่าวขึ้น หลินเฟิงมองออกไปที่เสี่ยวหยาง ซึ่งอยู่ด้านหลัง และพูดกับเขาว่า เสี่ยวหยาง เราเข้าไปดูกันเถอะ หลังจากนี้ก็ระวังตัวด้วย และเก็บลมหายใจของนายให้ดี อย่าให้ใครหาพวกเราเจอ ได้พี่หลินเฟิง เสี่ยวหยางพยักหน้า พร้อมกับเดินไปด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น จากนั้นหลินเฟิงก็หลอมรวมพลังวิญญาณทั้งล่าง และเสี่ยวหยางก็ทำเช่นเดียวกัน แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ข้างกายหลินเฟิง แต่หลินเฟิงก็ไม่สามารถรู้สึกถึงการปรากฏตัวของเขาได้ หากว่ามองไม่เห็น สิ่งนี้ทำให้หลินเฟิงประหลาดใจ หลังจากทั้งสองคนเดินออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และเดินออกไปทีละก้าว ทันใดนั้นเขาก็ถูกเสี่ยวหยางรั้งเอาไว้ พี่หลินเฟิง มีใครบางคนอยู่ข้างหน้า เสี่ยวหยางพันกะออกไป ทันใดนั้นหลินเฟิงก็ตกใจและรีบถอยออกไปซ่อนตัวอยู่ที่ด้านหลังของก้อนหิน แน่นอนว่าในวินาทีถัดมา ผู้คนในระดับ เอส เอส ที่แข็งแกร่งได้ปรากฏตัวขึ้น และมองมาอย่างทิศทางที่พวกหลินเฟิงอยู่ และกล่าวว่าน่าแปลก เมื่อกี้ข้ารู้สึกได้ว่ามีใครบางคนมาที่นี่ หรือว่าข้าจะตาฝาดไปหรือเปล่า สิ่งนี้ทำให้พวกหลินเฟิงตกใจ เขาไม่รู้สึกถึงคนที่อยู่ในระดับ เอส เอส ที่แข็งแกร่งคนนี้เลย แต่อีกฝ่ายกลับสังเกตเห็นถึงการมีตัวตนอยู่ของพวกเขา โชคดีที่เสี่ยวหยางได้กล่าวเตือนเขาไว้ทันเวลา หลินเฟิงจึงไม่ถูกพบตัว พี่ชาย พลังของท่านยังไม่เพียงพอ เพราะที่นี่ดูเหมือนจะมีชุดรวบรวมพลังพิเศษบางอย่าง ที่สามารถขยายพลังวิญญาณของผู้คน ทำให้ผู้คนเหล่านั้นรับรู้ได้ถึงตัวตนของผู้คนที่เข้ามาได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวหยางได้กล่าวออกไป และมองไปรอบๆ ขณะที่เขากล่าวอธิบายเรื่องนี้